ท่านอาจารย์อลิสา ท่านประธานรุ่นที่ห้าสิบสองคุณธนิตราคฤหาวานิช ครอบครัว The Best รุ่นที่ห้าสิบสอง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บ้านหลังที่หนึ่ง เมื่อแปดปีที่แล้วหลังเล็กๆที่เรียกว่ากระต๊อบ The Best เกิดขึ้นที่ห้องนี้ สมาชิก สิบคนต้นๆ แล้ววันนี้ บ้านหลังที่ห้าสิบสองเลขที่ห้าสิบสองก็เกิดขึ้นในวันนี้สมบูรณ์แบบ มีสมาชิกในครอบครัวที่น่ารักและเพียบพร้อม โอกาสนี้คือ คำพูด สุดท้ายก่อนปิดการอบรม อยากจะฝากว่า อย่าดูถูกตัวเอง ใครก็ตามที่ดูถูกตัวเอง คนนั้นล้มละลายทั้งชีวิต เราจะเริ่มต้น จากจุดที่ศูนย์ หรือติดลบก็ตาม แต่มันก็มีวันที่เราจะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองได้ทุกเมื่อ เมื่อไรก็ตามที่เราดูถูกตัวเอง เราจะไม่มีวันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเองได้อีกเลย ครอบครัว The Best เป็นครอบครัวของคนดี ครอบครัวของ The Best เป็นครอบครัวของคนที่คิดดี ครอบครัว The Best เป็นครอบครัวของคนที่พูดดี ผมจึงมีความเชื่อมั่นเชื่อใจไว้วางใจ และภาคภูมิใจเสมอว่า The Best จากก้าวนี้และก้าวต่อๆไปจะมีแต่คนดีๆเดินเข้ามา อาจารย์อลิสาบัวแสงธรรมพูดไว้ตั้งแต่รุ่นหนึ่งผมยังจำได้และชอบอย่างมากเลยคือเป็นบุญแค่ไหนที่เรามาพบกัน ผมเชื่อเช่นนั้น และเมื่อถึงวันสุดท้ายของการอบรม ผมจะ รู้สึกว้าเหว รู้สึก สับสน และอาลัยอาวรณ์ เชื่อไหมว่าทุกรุ่นทุกครั้งที่ผมมา พบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ผมมีความสุขมาก มันไม่ใช่อาชีพผม ที่ผมจะเป็นครูสอนการพูด แต่มันเป็นงานที่ผมรัก ที่ผมฝากชีวิต ให้ชีวิต กับตรงนี้ นะครับดังนั้นไม่อาจจะพูดได้ว่าผม มีบุญคุณมีพระคุณ กับทุกท่าน แต่อยากจะบอกว่าท่านทั้งหลายต่างหากล่ะที่มีบุญคุณมีพระคุณ ต่อผมต่อครอบครัวบัวแสงธรรม เพราะทุกคนทำให้ผมมีความสุข ทุกคนทำให้ผมมีรอยยิ้ม และท่านทั้งหากที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีคุณค่ามากขึ้น นะครับ นอกจากไม่ดูถูกตัวเองแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตเรา ขอฝากครอบครัว The Best ผมมีคติประจำใจอยู่คำหนึ่งนั่นก็คือ น้ำคำ คือน้ำมนต์ น้ำคำ คือน้ำมนต์ น้ำลายเราเนี่ยแหละที่อยู่ในปากของเราเนี่ยแหละ จงคิดซะว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในปากของเราเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่อัศจรรย์มหัศจรรย์วิเศษที่สุดที่จะเนรมิตอะไรก็ได้ดั่งใจหวัง น้ำคำคือน้ำมนต์ ในทางในทางตรงกันข้ามถ้าเราใส่สิ่งที่เป็น อัปมงคลลงไปในนั้นมันคือยาพิษดีๆนี่เอง จึงขอฝากชาว The Best ทุกคนดังนี้ว่า อย่าคิดทำร้ายใครด้วยคำพูดอย่างเด็ดขาดไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังเขาก็ตาม ผมเชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าแม้เพียงประโยคเดียวจากปากเราที่กล่าวร้ายกล่าวโทษผู้อื่น มันจะมีผลกระทบคืนมาหาเราอย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเรียนการพูดเมื่อเรามาฝึกการพูด ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต่อจากนี้ไปทุกคำพูดที่ออกจากปากของเราคือคำพูดที่สร้างสรรค์สร้างโลกสร้างความสุขให้กับผู้ที่ได้ยิน ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วจงขึ้นเถิดจงขึ้นไปปรากฏตัวบนทุกเวทีจงจงยืนขึ้นอย่างสง่าผ่าเผยและพูดออกไปด้วยความสุขเพราะทุกถ้อยแถลงจากใจของคุณนั้นมันคือความมหัศจรรย์แห่งความรักและความสุขที่คุณจะสามารถมอบให้กับทุกคน ผมจะขอเป็นเพียง คนแก่คนหนึ่งที่นั่งเฝ้าและมองดูความสำเร็จ ของทุกๆท่าน ขอเป็นพื้นปัตตภีที่ต่ำต้อย เพื่อคอยบ่มต้นกล้า สู่ป่าใหญ่ ขอเป็นหยาดพิรุณที่โปรยปราย ทอดทิ้งกายสู่มหานาทีกว้าง ขอเป็นตมต่ำติดอยู่ใต้หนอง ช่วยประคองบัวน้อยลอยกระจาด ขอเป็นครูผู้เฒ่าเป็นเงาจาง อยู่เบื้องหลังสร้างสัตตธีรชนครับ